เสียงอะไร เสียงอะไร โอ้โอ้โอ้ตกใจ ตกใจเสียงอะไร ฮะ โอ้ไปเลยไป ไปแล้ว ไป ไปแล้ว โอ้โอ้ ลั่นป่าสนั่นทุ่งครับเริ่มแล้ว เริ่มแล้วลั่นป่าสนั่นทุ่งของเราครับผม อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับผม มาพบกับเรานะครับผมทีมงานลั่นป่าสนั่นทุ่งนะครับผม เตรียมไปสนั่นทุ่งแล้วนะครับผมเตรียมไปลั่นป่าสนั่นทุ่งแล้ว นะ รุ่ง มาหน่อยฮะมา ถอยมา มาเนี่ย ถอยมาหน่อย ฮะ เห็นวัวแล้วไล่ อยากจะเล่นกับวัวแล้วครับ แน่ แน่ เดือดร้อนเจ้าของเขาอีก เจ้าของเขาต้องลง ไปไล่อีกก็ ไปไล่วัวเขาเนาะ ฮะ นู่นไปหาพี่หาน้อง ไปหาน้องไป ไปเลย ไม่ยอมครับไม่ยอม อยากจะเล่นกับวัวครับ อยากจะเล่นกับวัว วัวก็ไปไกลแล้วนั่น วัวก็ไปไกลแล้ว น้องเห็นพี่หายไปครับ มาตามแล้ว เห็นพี่หายไปมาตามเลย ไหนพี่ดวงอยู่พี่รุ่งอยู่ไหนฮะ พี่รุ่งอยู่ไหน ฮะ เนี่ยดูว่าน้องดาวพระศุกร์จะตามพี่ไหม ฮะ ตามพี่ไหม จะเรียกพี่ไหมพี่หายไปนาน ฮะ เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร โอ้โอ้โอ้ตกใจตกใจเสียงอะไร ฮะ โอ้ไปเลยไป ไปแล้วไป ไปแล้ว โอ้โอ้ ลั่นป่าสนั่นทุ่งครับเริ่มแล้ว เริ่มแล้วลั่นป่าสนั่นทุ่งของเราครับผม อ๋อ มีเสียงอะไรนิดๆนี่นะไม่ได้ สนั่นทุ่งเลย นี่เสียงแค่ไกลๆนะครับผมห่างๆได้ยินเบาๆนะ ซุกเลย ซุกเลย น้องดวงซุกเลย โอ้มากอดน้องครับผม กลัวน้องตกใจกลัวน้องกลัว เอ้ยเสียงพี่รุ่ง ปอบน้องวะ ปอบน้องน้องไม่ต้องกลัว เห็นน้องตกใจก็ มาปลอบน้องนะครับพี่รุ่ง ปลอบน้องกลัวน้องกลัว พี่ดวงก็เติมพลังก่อนนะ ไปไหนไปไหนอีกไปไหนอีก ไปไหนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ ติดตามรับชมคลิปน่ารักน่ารักของเราในครั้งต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สุขใจที่ได้เลี้ยงช้างครับผมสวัสดีครับ